โอ้ยลูกที่หนึ่ง
มีควันออกมาจากข้างล่างเลย
ไม่ร้อนอุ้ยร้อนร้อนว้ายว้าย
YimYam TV
คลิปนี้
คลิปนี้เราจะมาลองเล่นส้มเรืองแส
ส้มเรืองแสง
ง
ใช่ค่ะเราจะมาทำส้มเรืองแสงกันนะคะแม่ปุ๋ยมีอุปกรณ์นี่เลยค่ะทุกคน
ไข่ด้วย
นี่คือ ไฟเย็นยักษ์แล้วก็มีส้มวิธีการเล่นง่ายๆเลยนะคะ
แล้วต้องปักส้มลงไปที่
เราจะเสียบ ไฟเย็นยักษ์ ที่ส้มนะคะตรงจุกส้มเลยนะข้าง ตรงบนหัวเลยนะ ค่อยๆอ่าเสร็จแล้วก็จะให้มันโผล่ ข้างล่าง
อืม
อย่างนี้แล้วก็ตั้งไว้อ่าโอเคเสร็จแล้วเราจะจุดไฟนะคะ
ระวังนะ
ทุกคนไม่ควรทำตามนะ
ตรงกลาง
มันอันตราย ต้องอยู่ในการควบคุมของผู้ใหญ่ด้วย
ว้าย
โอ้ตอนนี้เราปิดไฟ
เฮ้ย ไฟมันเริ่มลามแล้วนะลามเข้าไปในส้มแล้วมันจะเรืองแสงหรือเปล่าทุกคนเดี๋ยวยิ้มแย้มคิดว่ามันจะเรืองแสงไหม
เรืองมั้ง
มาอยู่ใกล้ๆแล้วแย้ม
ไม่รู้อ่ะไม่ได้เรืองมั้งเพราะว่ามันแบบในส้มมันอันเนี้ยในส้มมัน
โอ้เนาะ ใช่ ส้มมันมีน้ำนะมันมีความชื้นนะพอมันลงไปที่ส้มแม่ปุ๋ยว่ามันดับแน่นอนเลย
อืม
ลงไปแล้วนะ เฮ้ย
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 มันเรืองแสงจริงๆ
ขอจับดูได้ไหมว่าร้อนไหม
เฮ้ยร้อนไหมร้อนไหม
อุ้ยไม่ร้อน
เฮ้ยไม่ร้อนด้วยนะ
ลงไปแล้ว
โอ้โห
เฮ้ย เราจะทำส้มเพิ่มอีกหนึ่งลูกคือใส่สองลูกซ้อนกันอย่างนี้เลยนะคะอันนี้คือลูกใหม่นะทุกคนดูนะ ยังไม่มีการเสียบใดๆทั้งนั้นนะคะลูกใหม่เลยโอเคมา ถอยนะถอยได้เลยค่ะ อุ้ยมาแล้วมาแล้วยังคิดว่ามันจะเรืองแสงไหม
โอ้ย
เรื่อง
เอาปิดไฟ
สองลูกเลยไหมสองลูกเลยไหม เอาแล้วนะ โอ้ยลูกที่หนึ่ง
มีควันออกมาจากข้างล่างเลย
เฮ้ ยลูกที่หนึ่งลูกที่สองจะจะเรืองแสงไหม รอดูรอดู
เรื่องแหละ
ดับแล้วหรือเปล่า
ยังอยู่ตรงกลาง
อยู่ตรงกลางอยู่เหรอ
นั่นแหละมันถึงมี พอลูกข้างล่างแล้วนะดับไปแล้ว
ว้า
ดับไปแล้ว
ลูกที่สองดับไปแล้วแม่ปุ๋ยค่ะ
ดับตั้งแต่ตรงนั้น
อืมไม่ถึง
ต่อไปเราจะมาทดลองไข่กันนะคะ
เริ่มจากหนึ่งฟองก่อนนะ
ใช่ค่ะเริ่มจากฟองที่หนึ่งกันค่ะ เสร็จแล้วแล้วก็จะจุดไฟจุดที่ไม่เปียกด้านที่ไม่เปียกนะ ระวังน้ำตาเทียนหยดเอา
โตอยู่วางข้างล่างกันแล้ว
ยังไงคะ
เอาอยู่ตรงนี้ ที่ใหม่ที่ใหม่
เออมา
ว้าว
ได้ด้วย
โอ้ยยิ้มแย้มว่าไข่จะเรืองแสงไหมคะเพราะไข่ก็เปียกนะเหมือนกันมันมีน้ำไข่ขาวไข่แดงนะ
ยังว่าต้องเหลืองแน่ขนาดส้มยังเหลืองเลย
ใครระเบิดหรือเปล่า
โอ้มันจะระเบิดหรือเปล่า
มาแล้วนะหนูแย้ม
เลย โอ้ย โอ้
เฮ้ย
ยิ้มแย้ม เห็นชัดกว่าส้มอีก
ร้อนเนี่ย
ไม่ร้อนอุ้ยร้อนร้อน แย้มแย้มถอย
อืม
ไข่จะระเบิดไหม
ไข่สุกเลยนะเนี่ย
อือหือดำ
อือหือกิน
ได้
อยากแกะดูอ่ะ
ได้กลิ่นเหมือนต้มแล้วนะ
โอ้ย
จะระเบิดหรือเปล่า
โอ้ยโผล่มาอีกด้านหนึ่งเลย
อยากรู้จัง
ไข่ดำไปเลย
ไข่สุกไหม
โอเคเปิดไฟ เฮ้ยยังไม่ดำยังปกติ
เย้ ทุกคนอยากรู้ไหมว่าข้างในไข่จะเป็นยังไงได้ค่ะ
ตอนห้ามไข่ตรงนี้มันหยดอยู่นะเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเจาะดูกัน
ค่ะ
Let's go
สุกไหม
เฮ้ยสุก
สุกเลยเหรอ
ไม่สุก
เฮ้ยจะกิน
อุ้ยมีบางส่วนที่แบบสุกแล้วบางส่วนที่ยังไม่สุกค่ะ
อ่า
เอ้
กินไม่ได้แล้ว
ยอุ้ย เราไปดูส้มบ้างไหม
โอเค
นี่ส้มอันแรกนะคะนี่ส้มอันที่สองให้หนูยิ้มดูส้มอันที่สองก่อนว่าจะเป็นยังไง
เฮ้ย
เออ
อุ้ยข้างในดำปีเลยอันนี้ส้มอันแรกนะคะที่เรืองแสง จากหมดเลย
กลิ่นส้มหอมมาก
โอ
โอ้้ดำปีเลยกินไม่ได้แล้วนะคะทุกคน
กลิ่นส้ม
ต่อไปนะคะเราจะมาทดลองจุ่มในน้ำดูอ่ะถามสองคนก่อนว่าเมื่อจุ่มลงไปในน้ำไฟเย็นของเราอ่ะจะดับไหม
ไม่ดับ
ไม่รู้
หนูยังไม่ดับเพราะ
ขนาดไข่ยังไม่ดับเลย
อ๋อหนูยิ้มนะคะคิดว่าแนวโน้มยังไง
ไม่รู้ ไม่รู้
อืมไม่รู้ตอบไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ตอบว่าดับ
มาเรามาจุดกัน หนูยังเต็มตัวลุกขึ้นนะ
โอเค
ไปแล้ว ไปแล้ว ยังต้องคว่ำ
เนี่ยมันติดอันเดียวมันไม่ติด
ยังคว่ำอย่างนี้
โอ้
ว้ายว้าย
ย โอ้ย
ว้าย
ยังขอทางขอทาง
เดี๋ยวแป๊บนึง จับไปนะ จับไปนะ อย่าเพิ่งจุ่มนะ ให้มันลามไปครึ่งหนึ่งก่อน
เอาครึ่งก่อนเหรอ
ฮะทำไมต้องครึ่งหนึ่งเลยอ่ะมันจะได้เห็นแป๊บ
นิดนึงก่อน
เดี๋ยวมัน
เอาแล้วนะเตรียมตัว
เอาลง
เอาลงเลย
โอ้โห
อ้าว
บอกแล้วดับ
ว้ายมันดับ
เอาก็มันโดนน้ำอ่ะเนาะ
ว้าวคิดว่ามันจะแบบ
โอ้ยมันจะได้ยังไงอ่ะเป็นน้ำอ่ะ
โอเค งั้นคลิปนี้ เดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ